พูดชื่อผลไม้ที่มีลักษณะกลม เริ่ม
มังคุด องุ่น
ลำไย
ส้มเอ๊ะอะ
อะไรอะไร
เดี๋ยว
อะไร
เชอรี่
เชอรี่แล้วก็ลองกอง แคนตาลูป
เอ๊ะเอายังไง
เอาไปเกอร์
ไม่เก
มะไฟ
ละไมนี่
ลำไย
ลำไยไปแล้ว
ผลไม้ที่มีเนื้อสีขาว เริ่ม
มังคุด
มะพร้าว
แก้วมังกร
ลองกอง
กล้วย
ยังไงติ๊กตอกติ๊กตอกอย่านานอย่านาน อย่านาน
พุทรา
อ่ะได้อ่ะได้
ลิ้นจี่
มะไฟ
ฝรั่ง
เอ้ยได้ได้เอา อย่านานอย่านานไม่เกอร์
มะยม
มะยม
เอาได้
มะยมเหลืองไหมอ่ะ
เหลืองไหมวะ
เออเหลือง
ผลไม้ที่มีผิวขรุขระเริ่ม
ทุเรียน
เอา
แก้วมังกร
ทุเรียนเทศ
เงาะ
ขนุน
ยังไงยังไง
ธรรมดา
น้อยหน่า
ขนุนไงขรุขระเออ
ซ้ำ ผลไม้เปลือกสีแดงเริ่ม
สตรอเบอรี่
แอปเปิ้ล
มะไฟป่า
เงาะ
ทับทิม
เปลือกสีแดงเหรอ เชอรี่
โอ้ ลิ้นจี่
ราสเบอร์รี่
ละก
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
สีแดงเหรอ อะไรวะ เงาะเออ
ซ้ำ ผลไม้ที่มีลักษณะเป็นพวงหรือช่อเริ่ม
ำองุ่นลำไย
ละไม
ลองกอง
มะไฟ ชมพู่
เฮ้ยใช่เหรอ
ชมพู่
ชมพู่อ๋อ
เป็นช่อเป็นช่อ
เอาดิ
ลังสาด
อุ้ยหลังสาดเอาไปแล้ว
โอ้โห
องุ่น
ไปแล้ว
ผลไม้ที่มีเนื้อสีเหลืองเริ่ม
ทุเรียน มะเฟือง
เออ
มะเฟืองมี
อ๋อมะเฟือง ไอแตงโมเออ
ตาย
เอาแตงโมเนี่ยสีเหลืองมี
อ๋อมี มี
มันมี
ขนุน
โอ้โห แตงไทย แตงไทยมีสีเหลืองไม่เคยเห็นเนาะแตงไทยที่มันคล้ายๆแตงโมน่ะ
เออแตง
ใช่ เออจำปาดะ
เฮ้ย
โอ้ยจะมาด่าเลย
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรดีวะ กล้วย
อายะ
อุ้ย
มะยม
อุ้ย
อ่า
อะไรวะตะลิงปิง มะม่วงสุกเอาไปแล้วมะม่วงสุกเอาไปเลย
มีไหมสีเหลืองมี
มะม่วงสุกมะม่วงสุก โอ้โหอะไรวะเนื้อสีเหลืองมะม่วงแก่เนี่ยไม่ได้อีก
ไม่ได้
สามสาม
อะไร
เนื้อสีเหลืองเนื้อสีเหลือง
ยาก
อะไรวะ โอ้นึกไม่ออก
ยอมหรือเปล่ายอม
ยอมแล้ว
ยอม
เปล่า
ยากอ่ะ
ผลไม้ที่มีหนึ่งเมล็ดในผลเดียวเริ่ม
เงาะ มะม่วง
พุทรา
อะโวคาโด
อะไรวะ ลูกแพร
ลิ้นจี่ ละมุด
ลำไย
ละไม
No!
เอ๊ะ
เฮ้ยตาย
แล้วไม่มีสามมีสา
ลำไยมีสอง
ม
ผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวเริ่ม
สตรอเบอรี่มะม่วง
ตะลิงปลิง
มะยม สับปะรด
มะเฟือง สับปะรด
มะเหมี่ยว
มะไฟ อะไรดีวะโอ้มีตั้งเยอะแยะเดี๋ยวคิดก่อนคิดก่อน
เอาไว้หนึ่ง
เอ้ยคิดไม่ออกได้ไง
มะนาว
สอง
มะนาวได้ไหมมะนาวผลไม้ป่ะ
มะนาวผลไม้
อ้าวได้โอเค
ส้ม ส้มกระท้อน
ละไม
เอาแล้ว
มะไฟ
No!
เอาไปแล้ว
สาม ผลไม้ที่ขึ้นต้นด้วยมะเริ่ม
มะม่วง มะไฟ มะกอก
มะกรูด
มะนาวมะพร้าว
มะปาง อะไรวะ มะเหมียว มะขวิด โอ้โห
มะ
มะขวิด
มะกรูดมีไหมมีโอเคมะยม
มี โอ้โห
มะละกอ
เอ้ยได้ได้ได้
นี่
เอาแล้ว เนี่ยเวลาเล่นแล้วนึกไม่ออก มะอะไรเดียมะมีเยอะตายนึก
ตาย
มะแฟง
หนึ่ง
No!
ไม่ได้ตาย
มีป่ะมะแฟง
ไม่มี